วันนี้นะจ๊ะคนขับรถของเราเอ้ยยังไม่ได้พูดอะไรเลยว่าต้องสวัสดีว่าพูดอะไร <laughs> ตอนนี้นะจ๊ะเรากำลังเดินทางไปที่ไหนพิพิธภัณฑ์ธรณีสตูล
อยู่ที่ไหน
ต้องว่าไง
อ๋อทุ่งว่าจริงด้วย
สรุปก็คือไม่ได้ยินเสียงเราได้ยินแต่เสียงแอร์ ฮัลโหล กลับกล้องยังไง
หมุนหมุนเลย
หมุนยังไงอ่ะ นี่จ้ะ
ต้องบอกว่า
โห production พันล้านมากอะ
ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวเมืองทุ่งว่าแล้วนะจ๊ะ ดู เข้าสู่ อุทยา
โบกนครีสโบย
ไหนวะ
แขวง
ป้าย
ครับ อุทยา อันนี้ต้อง
มหาสมุทรไทย เหล่าอิสลามรวมชาวพุทธสุดซึ้งใจ จะประกอบการใดรักรวมใจกันสามัคคี
ดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
ที่ไหน
พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูลทำไมหน้าเหลือครึ่งเดียว อ่ะโอเค ก็คือวันนี้นะเราจะพามาเรียนรู้ว่า กว่าจะมาเป็น GEOSHRIMP เนี่ย มันมี story ยังไงบ้าง มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะจ๊ะ
ไปกันเลย
อุทยานธรณีโลกสตูล อยู่อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะคะ อยู่ใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหว้าจ้าใกล้กันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยมองไม่เห็น พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งหว้า นี่ จะซูมให้ทุกคนเห็นกัน ไม่ทุกคนไม่เห็นอย่างเงี้ย ซูมยังไงก่อน ดึงอ่ะไม่ซูมโอเค ซูมไม่ได้อ่ะทุกคน ใดๆก็คือ นี่ก่อน ศูนย์วัฒนธรรม อะไรนะเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่านะจ๊ะ ข้างในมีอะไรไปดู น้องน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ช้างดึกดำบรรพ์ถ้ำเลสเตโกดอนอะไรอย่างเงี้ย เข้าได้ปะเนี่ยเข้ายังไงเนี่ยเข้ายังไงก่อน เข้ายังไงอะ เข้ายังไง โอเคเข้ากันมาแล้วนะคะ ที่นี่ที่ไหนลืมแล้วอะ
ที่นี่ที่ไหน ลืมแล้วอะ
ตอนนี้เราก็เข้ากันมาแล้วนะคะ <laughs> พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ตอนนี้เราจะมาเล่าเรื่องกันว่าทำไมมันถึงมาเป็น GeoPark ได้นะจ๊ะ มาเร็ว อันแรกเลยก็คือเนี่ยเราอยู่ในมหายุคพาลีโอโซอิก ซึ่งมันจะแบ่งไปประมาณ 6 ยุคครอบคลุมแค่ 4 อำเภอ ก็คืออำเภอละงู อำเภอทุ่งว่าที่เราอยู่ตอนนี้ แล้วก็อำเภอมะนัง อำเภอเมือง ซึ่งในอำเภอเมืองเนี่ยมันจะครอบคลุมแค่พื้นที่ที่เป็นเกาะ พวกเกาะตะลุเตาอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เราก็มาดูกันว่ามันมียุคอะไรบ้าง จะเป็นยุคแคมเบรียนนะจ๊ะ มีสัตว์ทะเลด้วย ก็คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ซึ่งพอผ่านวิวัฒนาการไปอ่ะ มันก็จะมีการยุบตัวของเปลือกโลกขึ้น ทำให้พื้นที่ตรงนี้ของจังหวัดสตูลอ่ะก็กลายมาเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้เป็นทะเล ก็กลายมาเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ มีสัตว์ทะเลด้วยที่สำคัญก็คือไทรโลไบต์ ตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย มันเป็นเหมือนแมงดาทะเลโบราณอ่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นยุคออโดวิเชียน ชื่ออ่านยากมาก คือแบบว่ารู้สึกฉลาดมาก เป็นเหมือนกับว่าเป็น professor อะไรอย่างเงี้ย
ออกเป็น professor อะไรอย่างเงี้ย
โอเค มันก็จะมีสัตว์ทะเลเหมือนกัน ชื่อนอติลอย ซึ่งตัวยาวมาก แล้วก็จะมีฟอสซิลของนางด้วย ต่อมาก็คือยุคไซลูเรียนนะจ๊ะ เอ้ย มียุคเป็นยุคที่มีพืชบกและปลาที่มีขากรรไกรปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งดูไม่เป็น มันมีฟอสซิลอยู่ในทุกหินที่เราผ่านมาเลย ก็คือมันจะมีเป็นฟอสซิลอยู่ในตู้กระจกเนี้ย ไหนขอดูหน่อยครับ เนี่ย อันนี้เหมือนเป็น
อะไรอ่ะแกปโตไบต์เลยอ่ะ
แกปโตไลท์หรือแกปโตไบต์ชื่อยาก
I believe I can fly.
เนี่ย แล้วก็ต่อมาจะเป็นยุคดีโวเนียน มีฟอสซิลเหมือนกัน มันก็จะวิวัฒนาการมาก็แบบเป็นผืนดินมากขึ้น แล้วก็ต่อมายุคคาร์บอนิเฟอรัส ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เหมือนกันเนาะ เร็วมาเร็ว นี่มีดูดิ เห็นชัดมากเลยนะ แล้วทุกอันเลยอ่ะ มันก็จะมีแบบเป็นวงๆ เหมือนเป็นแบบเหมือนฟอสซิลหอยอ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายยุคเพอร์เมียน ซึ่งตอนนี้มันเชื่อมต่อมาเป็นมหาทวีปผืนเดียวกันเรียกว่าแพนเจีย ก่อนที่มันจะเป็นโลกของเราในปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ประวัติศาสตร์มากเลยอ่ะ อันสุดท้ายมาดูเร็ว มีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเจริญขึ้น มีสัตว์เลื้อยคลาน น้องเป็นพวกเดียวกับ ชวงเงินชัวช่องหรือเปล่า น้องจะดูเหมือนแบบคล้ายๆชวงเงินชัวช่องตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลองเอาหน้าไปใกล้ๆดูสิครับลองเอาหน้าไปใกล้
เหมือนกัน หน้าเหมือนกันเลยญาติที่แบบไม่เจอมาแสนนาน เราไม่ทำไม เราเป็นพวกเดียวกัน อ๋อ ก็คือคนนั้นน่ะยุทธนันแก้วพิทักษ์อ่ะเขาอ่ะมากับเพื่อน4 คน โอ้ my god เขา เฮ้ย เดินทางไปในถ้ำวังกล้วย แล้วเขาไปทำไมรู้ไหมเขาหากุ้งก้ามกราม แล้วในขณะที่ดำน้ำหากุ้ง ก็คือเจอซากดึกดำดึกแหละ ก็เลยเจอซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นหินสีน้ำตาลไหมเว้ยเขาก็เลยเอากลับมาคิดว่ามันเป็นอะไรอะกระดูกจระเข้ซากจระเข้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือจริงๆอะมันไม่ใช่ไงมันหลังจากนั้นใช่ไหมมันก็ออกข่าวแล้วก็มีคน ไปศึกษาปรากฏว่านางก็คือ ซากกระดูกขากรรไกรพร้อมฟันกรามคู่ที่2แล้วก็คู่ที่3อันนี้ไม่ได้บอกหวยอะไรไม่ได้ใบหวยอะไรเลยนะก็คือ2และ3ด้านล่างวงขวาของช้างดึกดำบรรพ์สกุลสเตโกดอน มาดูกันว่าฟันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะนี่ก่อนเลย ฟันแรด <laughs> ไม่ใช่ฟันช้างฟันแรด
ใหญ่มากเป็นแบบ ดึกดำบรรพ์อะเนาะ คือเขาเก่งมากเลยอะสามารถที่จะดูออกว่าแบบไปวิจัยแล้วมาเป็นฟันอะคือแบบดูออกได้ยังไงว่าเป็นฟันอะ โอ้ฟันเคี้ยวหรือเปล่ามีกรามมีฟัน
เฮ้ยมันมีอันนั้นคืออะไรวะดูไม่ออก
อันนี้คือกระดูกไอ้ตรงนั้นเป็นฟัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคนั่นไงสี่ซี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่หยักหยัก
คือทำไมเขาไม่หันออกมาข้างนอก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้จริงๆแล้วมาเลย ฟันช้างสเตโกดอนจังหวัดสตูล มาหึมามากเหอะฟันอะ เราไม่น่าเชื่อเขากินแค่อ้อยเหรอ กับช้างเอ้ยกับอะไร กับกล้วยเหรอไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับถ้ำเลสเตโกดอนด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามาจังหวัดสตูล ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง มันจะเป็นถ้ำให้เราลอดไปใต้ถ้ำมันจะมีความยาวกว่า 4 กิโลเมตร แล้วก็มันก็จะมีหินงอกหินย้อยฟอสซิลอยู่ในถ้ำนะคะ สามารถไปเที่ยวกันได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีสัตว์ที่ยังเป็นๆอยู่ทุกวันนี้ก็คือแมว GeoPark น้องมางุ้งงิงงุ้งงิงอยู่นะโอ้โหน้องเล่นกล้องโอ้โหทีมงานกลัวแมวหรืออะไร
แมว GeoPark เหรอ
ฉันเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้ง
โอเค เราก็จะจบการพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้แต่ว่าต่อไปเราก็จะพาไปชมบ่อกุ้งของเราว่าเฮ้ยที่บอกว่ามีฟอสซิลอ่ะมันจริงปะวะเอารูปมาจากไหนแต่งหรือเปล่า เราก็จะไปหาคำตอบกันเลยวันนี้เลย ไปเจอกันจ้า